บัดนี้วันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ แปดสิบเจ็ด ที่ข้าพเจ้า Chalermphon Suttithangkawichian ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักรวาเลสุ อัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคคัง สักเคกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจัตตริเกวิมาเนทีเปรัตเถจคาเมตรุวนกาเนกิหะวัตถุมหิเคเตภุมมาจยันตุ เทวาชรธารวิสเมยขะคันธปนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตาธัมมัสสวนกาโรอายัมภทันตา บทที่สอง บทบูชาพระรัตนตรัย อิมินาสการนะพุทธังอภิปูชยามะ อิมินาสการนะธัมมังอภิปูชยามะ อิมินาสการนะสังฆังอภิปูชยามะ บทที่สาม บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ บทที่สี่ บทสวดนมการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตา เยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะอัตโคจตุนังสุทธาวาสกายิกนังเทวนังเอตทะโหสิอายังโขภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะยานุนะมยัมปิยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวะภควโตสันติเกปัจเจกคาถาปัสสยมติอรโคตาเทวตาสยถาปินามะภรวาปุริโสสมัยหิตังวาปะหังปัสสาริยปัสสาริตังวาปะหังสมิชยะเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปตุระหังสุ อัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปสิมหาสมโยปวนัสมิงเทวกยาสมาคตาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักกิตาเยวะอปราชิตาสังกันติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปสิตตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกามกังสุสาระทิวเนตานิคาเอตวาอินทริยานิรักขันติปันติตาติ อัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปสิเชตวาคีรังเชตวาปริคังอิทักขีรังอหัจจมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุโสนคติอัตโขปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอปสิเยเกจิพุทธังสรนังคะ ตาเสนเตขวิสันติอปยภูมิงปหายามนุสังเทยังเทวกยังปริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนยพุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยทัพปิไมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทัพปิไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกยานังนามานิตังสุนัขสาธุกังมนสิกโรธะภสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสงภควาเอตทะโวจะ สิโลกะมะนุกัสสามิยถาภุมมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหวะสลินาโลมะ หังสา พิสัมพุโนโอทตามนัสสาทุทาวิปะสันนามนาวิลาปิโยปัญจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเนละเตเทวกยาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาเตสัมปตุระหุยานัง อะมะนุสานะทัสนังอภิเกสตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุ สานะมัทสงอเปเกนันตมัทขุงสิทธาสปาปตาหุงตัญจาสพังอภิญญายาววกิตวานาจักขุมาตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเน ระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิราหิอนุปุพโสสตาสาสาวายขาภมากาเปลวัฏวาอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังชาสาหสาเหมวตายขานานัตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโน โมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสตาคิราติสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสรัสสหัสสายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายขานานัตวานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังภุมพิโลราชาคาเหโกเวปุลสานิเวสนัง พิโยนังสตาสาสังยะขานังปยิรุปาสติภูมิโลราชาคาเหโกโสภคาสมิติงวนังปุริมันจทิสังราชาทตระโถปสาสติคันธพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจทิสังราชาวิรุณโหตปปะ สาสติกุมภัณฑนังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจทิสังราชาวิรูปโขปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสังราชาคุเวโรตปะ สาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสพุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหัพพลาอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริ มะทิสังทัตตรัตโถทิคิเนนะวิรุณหโกปชิมินะวิรูปโขคุเวโรอุตรังทิสังจตโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสา ทัทธลมนาสังสุวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทัสสะอาคูวัญชนิกาสทามายาคุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจันทโนกามเสโทจะกินุกันทุนิคันทุจัปนาโทบามัญโยจะเทวสุโตจะมัตลิจิตตเสโนจะคันตโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพรุสุยวัจสะเอเตจันเยจราชโนคันตภาสหราชุภิโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคู นาภัสสานาคาเวสาลาสหตจกากัมพลสตลาอาคูปยาคาสหยาติพิยามุนาทตรัฏฐาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอรวันโนมหานาโคโสภคาสมิติงวนังเยนะคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปคีวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชปตาจิตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภยันตถานาคาราชานาวาสีสุปันนโตเขมมะกสิพุทโธสันนหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิระหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสุราธานเวคัสสาเวปจิติสุจิติจะปหารโทนมุจีสหสตัญจภริปุตนังสเพเวโรชนามกาสนัยหิตวาภริงเสนังละหุพัทธมุปาขมุงสมโยธนิพัทันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยัสสสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทมนา อภิกามงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสหารีจะอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุยสุปนิสาเทวาสุยมาคูปุรคิตานัคตานิปุรคิตวาอาคูมันทวลาหากาวสุนังวัสโวเสโทสโกปาคาปุรินทโทสเสเตทัสทากายาสเพนะนตวันนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนาทักคูสาภูเทวา ชะ ละมัคคิสิกขาลิวะอริทกาจโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาเสเรยะลุจลาอาคูอาคูวาสะวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทามานาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สามนามหาสมนามนุสามนุสุตตมาคิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปสุสิกาหะ อัทคูหารโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปรคามหาปรคาอาคูเทวายสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังสุกากรุหารุณาอาคูเวคนัสสาสหะโอทตะไคหาปโมกขาอาคูเทวาพิจักขณาสทามตาหารคชา มิสกาจยสัสสิโนธนยังอาคาปชนโนโยทิสาภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโน โมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตกาจยสัสสิโนสัมปิตการามะเสฏฐาโชตินามา จะอาสวานิมานรติโนอาคูอัตถคูปรณิมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนะนัตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะวันโตยสัสสิโนโมทมนาภิกมุงภิกขุนังสมิติงวนัง สันเตเตเทวานิกายาสพเพนะนัตตวันนิโนนมันมะเยนะอากาจุงเยจันเยสัตติสาสหพุทธชติมัคคิลังโอคตินนะมนาสวังทะเขโมคตลังนาคังจันทวาสิตาติตังสุภมาปรมัตโตจะ ปุตตาอิทิมโตสหสนังกวโรติโสจาโสภคสมิติงวนังสหสภมาโลกนังมหาพัมมาพิติทติอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสลาอาคูปัจเจกะ วสวัตติโนเตสัญจามัชโตอากาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภมะเกมรสนาภิกามิปัสสะกนะหสะมันทิยังเอถะคณหถะพันธะลาเกนะพันธมัทุโวสมันตาปริวาริธามาวุมุจิตถะโกจินังอิติตถะมหาเสโนคณหะเสนังอเปสยิปานินาตละมหัจจะสลังกัตตวานะเพระวังยถาภุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโกตถาโสปัจจุทา วัตติสังกุโทสยังวเสตัญจสพังอภิญญายาวกิตวานะจักมาตโตมันตยิสทธาสาวเกสาสเนระเตมรเสนาภิกันตาเตวิชานันทภิกโว เตจะอัตปมะกรุงสุตวาพุทธศาสนาศาสนังวิตาลาคีปะกมุงในสังโลมปิอินชยงสเพวิชิตะสังคมาพยาติตายสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ